ค่ะ อากาศตอนเช้าเย็นสบาย ถึงแม้จะร้อนแต่ก็มีลม ป้ามาเก็บผักโขมที่เดิมนั่นแหละค่ะ ผักโขมในกระบะดอกไม้ ก่อนที่เขาจะถอนทิ้ง คือถ้าเขาไม่ถอนต้นที่มีดอก มีเม็ด ผักโขมก็จะออกมาให้เก็บกินอยู่เรื่อยๆ อยู่ทุกปีค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้เขาจะถอนต้นที่มันมีเม็ดทิ้งหรือเปล่า เมื่อกี้ป้าเก็บไปแล้วประมาณ <laughs> ครึ่งกิโล จริงๆนะ ป้าชอบกินตั้งแต่เด็กๆแล้วผักโขม สมัยป้าเป็นเด็ก ผักโขมที่แม่พากิน แม่ทำให้กิน ถอนทั้งต้นทั้งรากเลยนะ อร่อยจริงๆ แต่ผักโขมอย่ากินสดๆ อย่ากินดิบๆนะคะ มันมีสารชนิดหนึ่ง ป้าจำไม่ได้ต้องขอโทษมากๆค่ะ สารตัวนั้นเนี่ย มันมีผลเสียต่อร่างกายมากๆ ลองไปค้นหานะคะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ร่ม โอ้ย พัด อันนี้พัดค่ะ พัด ทำไมเขามาทิ้งไว้ตรงนี้ มันเป็นพัดค่ะ ไปเก็บกระบะอื่น ใส่ถุงก่อน มันล้นกำมือป้า โอ้ย ใส่ถุงไม่ได้ เอ้า <laughs> กระบะนี้ไม่มี โอ้ย โทษนะคะ โทษ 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 โทษค่ะ ป้า ผักโขมใส่ถุง เนี่ย มีตาโก้งด้วย วันนี้ยังไม่เก็บตาโก้ง เก็บผักโขม หญ้าที่มันกินได้เนี่ย ที่เขาเอาไปผัด ยอดอ่อนๆน่ะ ถ้าที่บ้านเราอ่ะ มันเหมือนหญ้าตีนตุ๊กแก ที่เราเรียกหญ้าตีนตุ๊กแก มันไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าค่ะ เป็นยอดหญ้าที่กินได้ โอ้โห อันนี้รกจัง มันต้องถอนทั้งต้น แล้วต้องถอนทั้งต้น เดี๋ยวป้าจะลองถอน เนี่ยค่ะ มันก็จะมีรากสีแดงๆแบบเนี้ย เอาดินติดขึ้นมา ส่วนอันนี้นะ ถ้าเขาไม่ถอนทิ้งจะมีดอก มีอยู่ครั้งหนึ่งป้าเก็บ แล้วมันก็จะมีผู้จัดการเขาเดินมา ผู้จัดการก็คือที่เขาทำงานตรงเนี้ย เขาก็เลยถาม ป้าก็เลยบอกเขาว่ามันเป็นวีดค่ะ เขาคิดว่ามันเป็นดอกไม้ ถ้ามันเป็นวัชพืชเขาบอกถอนได้เลย เนี่ยยังมีอยู่นะ แต่ดอกไม้นี่ป้าไม่รู้ว่ามันเป็นดอกไม้กินได้ไหมให้ถอนทั้งต้นเลย ถอนทั้งต้นมันจะง่าย โอ้เยอะนะเนี่ย โอ้ดูต้นนี้สิ นี่ล่ะ โทษนะคะ มือหนึ่งป้าหิ้วถุง แล้วก็ เอาผักโขมลงไปในถุง ภาพมันก็เลยไม่นิ่ง ส่วนนี้ก็คือผักโขมเม็กซิกัน ป้าไม่เก็บปนกัน เพราะว่ามันคนละรส มันก็อร่อยค่ะ แต่รสชาติจะต่างกัน ป้าพูดยังไม่จบ อ๋อ มีคนกระบาดนี้ ผู้จัดการเขาก็เลยบอกว่า ถ้ามันเป็นวัชพืช เก็บได้เลย <laughs> เก็บได้เลย เขาบอกค่ะ โอ้ย ตรงนี้ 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 ผักโขม โอ้ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี นั้นมันเป็นเสียงเรือ เสียงเรือดัง ถอนทั้งราก ดูตรงหย่อมเนี้ย มันเยอะมาก เนี่ยค่ะ กินทั้งรากอย่างเงี้ยอร่อย ถอนทั้งรากดีกว่า จะได้เร็วๆ เนี่ยสีนี้ก็สวย มันมี7สี เอ๊ะ7สีหรือกี่สีไม่รู้ป้าจำไม่ได้ ดอกแพงพวยน่ะ เป็นพืชยา เอาไม่ได้อีกละ ยิ่งรีบ ยิ่งรีบ ยิ่งไม่ได้ ป้าจะไปดูเห็ด สติ้งฮอนสีส้มด้วยค่ะ ป้าจะไปดูจนกว่าเขาจะหมด เนี่ย ถอนหน่อยนี้เลย ว่าจะไม่ลงมาแล้วนะ แต่ก็นึกถึงเห็ดสีส้มเนี่ย รากมันกินได้ ต้มแล้วมันเปื่อยเนี่ย สวยจัง สีสวยสวย โอ๊ย โอ๊ย ร้อน วันนี้ป้าจะไปซื้อปลาทู ไปซื้อปลาทู ไปซื้อปลาสลิด แล้วป้าก็จะต้มผักโขม ต้องใช้คำว่าต้ม เพราะถ้าลวกมัน คันภาษาบ้านเฮา ลวกมันยึงเด้เนาะค่ะ ป้าก็บ่ลวก ต้มเอา วัชพืชในกระบะดอกไม้ นี่ ดูสิ มันสวยมาก มันสวยจริงๆ นะ รากผักโขมเนี่ยค่ะ โอ้โห สีสวย ใส่ถุง เดี๋ยวป้าจะให้ดูอีกกระบะหนึ่ง มันเหมือนผักคาดจังเลย สมัยเด็กๆ ป้าได้ยินบ่อยผักคาดนะ อุ้ย มีเสียงจาก อ๋อ เสียงจากโป๊ะ ไม่เป็นไร นึกว่าเสียงจากเขาจะเปิดเพลง เสียงจากโป๊ะประกาศให้ผู้โดยสารรู้ ไม่เป็นไร ไม่น่าจะผิดกฎค่ะ นี่ เห็นไหม ยังมีดินติด กระบะนี้หมดแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ย มันคือ มันไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นวัชพืชกินได้ก็ได้ เนี่ยค่ะ เพียงแต่เราไม่รู้ มันเยอะมากทั้งกระบะเนี่ย มีแต่ต้นเนี้ย ดูสิ แทงพวย <laughs> แทงพวยยังอยู่ไม่ได้เลย ที่เหลือไปวันหลังป้าถึงจะมาเก็บ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ที่มาดูป้าเก็บผักโขม นี่แหละค่ะ บรรยากาศเช้านี้ ไม่มีเมฆ ท้องฟ้าไม่มีเมฆ แต่อากาศร้อนค่ะ เมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุด 100 องศาฟาเรนไฮต์ แต่วันนี้ต่ำลงมาหน่อยนึง แต่ก็ยังร้อนอยู่ มันดีอย่างหนึ่งคือลมพัดค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ